<chuckles> โอ้ยสีสวยมากเลยค่ะเนาะชิ้นใหญ่
สีสวยมากโอ้พี่เอกสีสวยมาก
ตอนนี้พยายามคนได้เลยครับ เริ่มคนได้แล้วมันจะ
อ๋อ
อันนี้ได้ยังอะครับ
ได้เหลืองๆทั่วๆกัน
ไม่งั้นมันจะติดใช่ไหมคะ
นิดหน่อยครับพี่น้อย คนเรื่อยๆตรงเนี้ย
อืม
เรื่อยๆเลย เดี๋ยวขออนุญาตให้เถ้าแก่กันนะครับ
ผม4 ชิ้นก็พอนะ
ครับ
ที่บ้านพ่อกับแม่ผมขายอยู่
ขายชิ้นละ10 บาทเหมือนกันนี่เหรอ
ไม่ครับก็คือจะมี
โอ้นี่เอาชิ้นละ10 บาท
โครงไก่
10 บาทจ้ะ
อืม
มีน่องไก่ มีสะโพก
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีตัวอะไรเงี้ย
เดี๋ยว
ใช่
เถ้าแก่กี้กับพี่เอกนะ
นี่เอา 10 บาท
ต้องถ้าระวังไหม้ก้นครับต้องระวัง
คะมาดูไก่ทอดค่ะ
ถ้าไฟมันแรงเราต้องค่อยๆเขี่ยบ่อยๆมันจะไหม้ก้น
นี่ค่ะ
อันนี้เอาขายเอาขายก่อนเนาะ
ทอดหลังร้านเลยนะคะ คะ
น่องเบลเลอร์เลยอ่ะ
จ้า
ที่บ้านผมขายเรื่อยๆยังต้องใช้สามกระทะ
นี่มาดูไก่ทอด
ขายเรื่อยๆนะยังใช้สามกระทะเลย
อืม
เพราะมันใช้เวลานิดนึงใช่ บ้านผมใช้กระทะใบนี้ใช้สามกระทะ
โอ้ ชิ้นละ10 บาท
เบลเลอร์เลยอ่ะ
ค่ะ
โอ้นี่ก็10 บาทเหรอ
ใช่ครับใหญ่มาก
ชิ้นใหญ่มากๆเลยอะค่ะ
โอ้วันหลังลดบ้างไหนเงินนะ มันไม่ได้กำไรนะเนี่ยเนาะ
นี่ค่ะอันนี้ใกล้สุกแล้วเนาะเหลืองเหลืองเริ่มเหลืองแล้ว
คน อันนี้พี่มันต้องคนตลอดเวลาใช่ไหม
ก็จริงๆแล้วมันก็แค่แงะตรงช่วงกลางๆเท่านั้นนะครับมันจะติดแค่ช่วงกลางๆอะไฟมันจะไหม้แค่ตรงช่วงตรงกลางครับ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ
อืม
น้องฟิวไม่มาเลยครับพี่โดมน้องฟิวไม่มาเลย
อ๋อน้องฟิวยังไม่มา
เอาไก่ย่างไม่มาขายเหรอ
ยังไม่มาแล้วมาต้องมาสงกรานต์นะน้องไม่กล้ามาเลยได้พ่อว่าพ่อป่วย
อ๋อ
พ่อไม่สบาย
พ่อไม่สบายร้านไก่ย่าง
อันนี้มากินไก่ทอดแทนนะครับไก่ย่างยังไม่มา ชิ้นใหญ่มากอ่ะ
ใหญ่มาก10 บาท
พี่เอกดูนะเดี๋ยวนี้ร้านพี่ยารถบงรถเบนซ์มาจอดกันหมดแล้วนะ
จริงประมาณ เยอะครับเยอะ
ดูดิ
อืม
กี่เบนซ์ขายเบนซ์เท่าแก่กี้เปล่า
ดูดิ ไม่ใช
ใช่เปล่า
่
ทะเบียนสวยด้วยนะคะคันนี้
เออ
เยอะครับรถที่นี่
เดี๋ยวนี้รถเอา
เยอะ
มีทุ
พงเอาผ่าเบนซ์
กระดับ
มา
บีองบีเอ็ม
ชั้นครับ
เต็มเลยค่ะ
มาน่ะ อันเดียวที่ยังไม่มานะเฮลิคอปเตอร์
เออ รถบัส
เครื่องบินบินผ่านทุกวันนะ
ใช่ไหม
เครื่องบินบินผ่านทุกวันที่เนี่ย
เอารถบัสไหมคะ
เออ
รถบัส
รถบัสรถทัวร์มาแล้ว
เนาะมาแล้วเหรอคะโอ
ถ้าทำลานเฮลิคอปเตอร์นะมีลงอ่ะ
้ เจ๋ง
รถทัวร์รถตู้มาหมดแล้วครับ
อืม
รถไฟยังไม่มา
รถทัวร์ก็มีแล้วเนาะ
รถทัวร์มีแล้วครับ
ค่ะ
รถทัวร์มีแล้ว
ค่ะ
รถเก๋งรถกระบะรถบีเอ็มรถบงรถเบนซ์รถเอาผ่านนี่เห็นมา
ค่ะ อ
เครื่องบินบินืผ่านทุกวันตรงเนี้ย
ม
บินผ่านทุกวัน
<chuckles>
ทางไปสนามบิน
ผ่านทุกวัน <chuckles> ลงได้ลงแล้วเนี่ย <chuckles>
เขาเรียกว่าทัวร์ลงของจริงคือร้านพี่ยา
จริงค่ะเถ้าแก่ เถ้าแก่หันหลังค่ะหันหลัง
โอ้
<laughs> คิวยาวแล้ว
คิวยาวนะครับ
ค่ะ จะครู่นะคะ
รอแป๊บนึงนะครับ
รอสักครู่นะคะ
เพราะว่าวันนี้ไก่ใหญ่มากอ่ะ อารมณ์เหมือนแม่ค้าขี้เกียจ
ชิ้นมันใหญ่ครับมันต้องใช้เวลาทอดนิดนึงไม่งั้นมันไม่สุกในข้างในจะแดง
อืม
เหมือนแม่ค้าขี้เกียจสับอ่ะสับใหญ่ๆไปเลยเสร็จเร็วๆ
นี่กระทะนี้ใกล้แล้ว
โอ้
เหลืองแล้วค่ะ อืม
พี่เอกถ้าน่องขนาดนี้ปกติต้องขายเท่าไหร่อ่ะ
ประมาณ20 20 25
ใช่เว้ยก็เคยเห็นแบบไซส์นี้คือ25นะ
ใช่ค่ะแถวบ้านหนูก็ 20 25
20 25 ถูกสุดก็ 15
ไม่มีอ่ะ 15
10 บาท10 บาทไม่มี
15ไม่มีไซส์นี้
เมืองกาญยังพอได้อยู่ครับ
อืม
15ยังพอได้อยู่
ใหญ่จริง ใหญ่มาก
รอแป๊บนึงนะคะ
หมดนะคะหมดรอแป๊บหนึ่งค่ะ
อะไรนะครับไม่ชินเท่าแก่กี้สะพายกระเป๋าเป็นไงที่อะไรนะครับเลขา
อืม
สะพายให้
วันนี้ตังค์เยอะไหมได้
<chuckles>
นี่เขา
สบาย
วันนี้ตังค์เยอะ
จะสร้างให้เลขาไปขายน้ำพริกแล้วนั้นก็เลย
ลูกน้องเขาขายน้ำพริก
ต้องมาที่เอง
<chuckles> โอ้ยสีสวยมากเลยค่ะอ๋อชิ้นใหญ่
สีสวยมากโอ้พี่เอกสีสวยมาก
ตอนนี้พยายามคนได้เลยครับ เริ่มคนได้เลยมันจะ
อ๋อ
อันนี้ได้ยังอะครับ
ได้เหลืองๆทั่วๆกัน
ไม่งั้นมันจะติดใช่ไหมคะ
อีกหน่อยครับอีกหน่อย คนเรื่อยๆตรงนี้ตอนนี้คนเรื่อยๆเลยครับเพื่อให้
อืม
อืม
มันเหลืองให้ทั่วๆกัน
ผมขอน่อง50 บาทนะครับ
อ่า
อันนั้นตัวมันใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะอืมน่องตัว
อืม
ตอนนี้สามารถเร่งไฟได้ครับก่อนที่จะขึ้นเร่งไฟเลยไล่น้ำมัน ไล่ไม่ให้มันถึงน้ำมัน
นี่ของจริงของจริงของแท้
อืม นี่ของแท้ของแท้
ของแท้ค่ะของแท้
ผมสารพัดอาชีพเหมือนกันแหละ
ไม่ได้ย่างไม่อะไรนะไม่ได้ปิ้งลูกชิ้นเป็นอย่างเดียวนะ
สุดยอด
ผมสารพัดอาชีพเหมือนกัน
เหลืออะไรที่ไม่ทำอ่ะพี่เอกต้องถามงี้
ยังไม่ได้ทำคือเป็นพนักงานโรงงาน
อ่
เออ
ยังไม่เคยเป็นลูกน้องใครเลย
า
<laughs>
จริงๆก็ได้จบมาไม่เคยเป็นลูกน้องไม่เคยไปทำงานในโรงงานไม่เคยไปได้ฝึกงานในโรงงานเลย
แล้ว ค้าขายมาอย่างเดียว
ค้าขายอย่างเดียว แต่ก็ไม่ค่อยสำเร็จนะ
สำเร็จแล้ว
เนี่ยสำเร็จ
มีวันนี้แล้วที่ก็เริ่มแบบมันแบบไปไกลขึ้นกว่าเดิม
เริ่มมีชื่อเสียงแล้วนี่ ต้องรีบซื้อแฟรนไชส์เป็นเอกนะตอนเนี้ย ราคายังไม่ขึ้นนะ ไม่ใช่ว่าจะขายราคานี้ไปตลอดนะดูทรงเนี่ย
มีสองอย่างครับ
อ่า
จะขายหรือไม่ขายผมแค่นี้
<chuckles>
เพราะว่าถ้าผมไม่ขายผมก็เปิดของผมเอง
<laughs> เออ
ขยายสาขาอย่างเดียว
คือขายเอาม้วนม้วนใจจอย
ประมาณนั้น
อืม
ถูกเมืองนอกมาเพียบเลย
อืม
โอ้
เพราะว่าลูกค้าเมืองนอกพี่ยามาเต็มเลย
คือบางคนน่ะบินมาแล้วมาที่นี่เลยนะ
ใช่ครับบอกว่ามาที่เลยตั้งใจมาเลยครับเขา
อืม
คือบางคนบ้าน
บินกลับมา
คือบางคนบ้านเขาอยู่ต่างจังหวัดไงพี่เอกเขาก็มาลงกรุงเทพแล้วเขามานี่
อืม
ใช่
แวะก่อน
ก่อนแล้วเขาซื้อของที่นี่แล้วก็กลับเออ
ใช่ครับ แล้วกลับบ้าน เขาบอกงั้นทุกคนเลยว่ามาแล้วมานี่เลยบอกมาแล้วมาที่ยา
อื ม
กันเลย
ใช่ บางคนเพิ่งลงเครื่องอ่ะ
ครับ
มาจากไหนกันคะ
อ๋อมาจากปทุมนี่แหละค่ะ
ป้า ปทุมนี่ใช่ไหมคะเออประเทศ
อืมมาจากประเทศปทุม
ประเทศ
ปทุม <chuckles> นี่ค่ะอันนี้ ลูกค้ารอกันอยู่นะคะรอแป๊บหนึ่งนะคะ ไก่ใกล้สุกแล้วค่ะ
ร้อยเลยครับ
เถ้าแก่มีข้าวเหนียวหรือยังคะ
ข้าวเหนียวมีไหมครับนี่ หมดแล้ว
หมดแล้ว
จะไปซื้อร้านหมูทอด
เออค่ะ เสียดาย
ไฟไหม้
หนูเอาถุง5 โลมา
ที่เป็นพี่ยานี่ไม่ใช่ง่ายเลยนะ
ใช่ครับ
อืม
ผมมาอยู่ตลาดนัดมาตั้งแต่นั้น ยันทุกวันนี้ ไม่พ้นตลาดนัดเลย
พี่ขายไก่ทอดมากี่ปีแล้ว
ถ้าต้องเตะแม่ผมขายครับแต่พูดถึงใครพี่ยาที่ผม
พูดถึงพี่เอก
พี่เอก
ตั้งแต่ผมเรียน
จะเรียนเลยเหรอ
ใช่ครับตั้งแต่ผมเรียน
บาท ครับมัน
ตอนนั้นแม่ขายน่าจะประมาณสัก
ถุงใหญ่
ขึ้นม.1เพิ่งเริ่มขายไก่
มหนึ่ง
ใช่ขึ้นม.1
สักครู่นะ
เริ่มขายที่บ้านทุกวันนี้ยังขายอยู่เลยแต่ว่าก็แก๊กก็แก๊กไม่ได้เหมือนสมัยก่อนเพราะว่าแม่พ่อแม่แก่แล้วสมัยก่อน
กำลังยังไม่เหมือนเดิม
อืม
ใช่ครับ เมื่อก่อนนี้ลุยกันได้
อืม แล้วตอนนี้ลูกชิ้นใครขายคะพี่เอกแม่เหมือนกัน
ลูกชิ้นที่นู่นที่เมืองกาญให้น้องค่ะ
จ้ะ อ๋อให้น้องขาย
ไม่ผมไม่เอาให้พี่แกกี้เลย
ของผมมาสี่ชิ้นก็พอนะ
เรื่อยๆเลย เดี๋ยวขออนุญาตให้เถ้าแก่กันนะครับ
ผมสี่ชิ้นก็พอนะ
ครับ
ชิ้นใหญ่มาก
อ่ะลูกอ่ะ นี่ไงหนูว่าให้ไกล
พี่เอกต้องชิมตรงนี้เลยป่ะเนี่ย
ของพี่ถุงละ5 ชิ้น2 ถุง
แล้วแต่เท่าแกกี้เลยครับพี่แกกี้จะชิมเลยไหมมันร้อนนะ
เออแล้วมันจะกินได้ไหมมันร้อนนะ
มันร้อนนะพี่
อร่อย
เดี๋ยวพยายามมาฝั่งนี้เด็
กว่าจะคลายความร้อนได้พักเลยนะ
ขอบคุณครับ
พี่นะคะ
5 ชิ้นจ้ะ5 ชิ้น2 ชิ้นจ้ะ
พี่อยู่ต่อใช่ไหมเนี่ย
แม่ขอบคุณละ ครับขอบพระคุณครับ
เท่าไหร่นะ 50 บาทนะ
ชิ้นละ10 บาทนะคะทุกคนใหญ่มาก
ขอบพระคุณมากครับแชร์แล้ว
ได้จ้ะได้จ้ะ สั่งไว้เดี๋ยวพี่รอด้านข้างครับเดี๋ยวของขึ้นมาแล้วเดี๋ยวผมใส่ให้นะจ๊ะ
แต่ด้านนู้นก็ใกล้แล้วค่ะ
ครับ พี่ได้คนละ5 ชิ้นนะ
คนละคน
อ๋อ
อ๋อ
ได้ถ้าอย่างนี้ได้ครับ
ได้คนละ 5 ชิ้นก่อนเนาะ
มาสองคน
แยก
มาสองคน
ได้อยู่
เลยนะคะทุกคนค่ะว่าคนละ 5
ที่ขาย
องค์สี่น้องห้า
ชิ้นนะเพราะว่าไก่ขึ้นไม่ทันนะคะ
ครับ
ใส่ถุง
ต้องรอนิดนึง
ใส่ถูกแล้วไปนั่งเจ้าเขามานั่งแถบพอดี
อันนี้ห้าชิ้นครับของหนูเอากี่ชิ้นลูก สองชิ้นไปเลยจ้ะไม่ต้องรอ20
สองชิ้น
บาทครับ20 บาทครับทอนตังค์ลูก
ขึ้นมาแป๊บเดียวก็หมดเลยนะคะ
มีอย่างอะไรนะจี้จี้แบบ
คนสวยเอากี่ชิ้นคะ สองชิ้นค่ะ
นี
แล้วน้อง่หยิบให้น้อง
จ้าเอ๋
ไปหยิบตรงนู้นเลือกตรงนู้น
พ่อกลับมาหรือยังคะ
อ๋อแม่มาแล้วเบสมาเลยมา
พ่ออยู่บ้านใช่ไหม ลูกสาวร้านข้าวเหนียวมะม่วง
ใส่กระดาษ
<laughs> นี่ค่ะโอ
นะครั้บ เดี๋ยวขอให้พี่ผู้หญิงก่อนนะคะพี่ผู้หญิงก็
ที่รองกระดาษ
สี่ชิ้นได้
ที่ลืมไปรองกระดาษ
อ๋อ <laughs> ถุงเล็กไปลูกอันนี้ไม่ใช้แล้วเนี่ย 5 ชิ้นก็เต็มถุงแล้วนะ
64ครับกำลัง
สี่ใช่ไหม นี่64จ้ะ
เอาเหรอ
อ๋อโอ้โหอันนี้61
ต้องใช้64กำลังดี
จ้ะ หนูใส่นี่ให้พี่เก็บเลย หนู2 ชิ้นลูก
ถ้าสองชิ้นใช้สองชิ้นกำลังสูง
20บาทค่ะ ตอน80ลูก น่องนะคะ
น้อง ยังไม่ลงเลยนะครับ
น่องตอนนี้ยังไม่มีครับพี่
น้องยังไม่มีลงเลย น้องยังไม่ลงเลย